สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาฟังความรู้สึกของผู้ที่ได้สัมผัส Next Gen Ford รุ่นต่างๆ ณ งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง นี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ครั้งแรกที่ผมเห็น Ford Ranger Raptor ออกมาจากหลังเวทีนะครับ ผมบอกเลยว่านี่คือรถกระบะที่ดูดีดูโหดและดูแกร่งมากที่สุดครับ นับตั้งแต่เห็นรถกระบะในประเทศไทยมานะครับ คุ้มดุแกร่งครับ
ความรู้สึกแรกที่เห็นเลยนะคะ Ford Raptor ก็คือสวยค่ะ
มันใหญ่มากเลย ตอนแรกเพื่อนก็ว่าเออทำไมเพื่อนชอบ อ๋อเครื่องมันใหญ่
จากที่ได้ลองขึ้นไปนั่งนะคะ ก็คือมันไม่ได้สูงมากเลยค่ะ
ผมรู้สึกว่ามันแบบตอบโจทย์ทุกอย่าง แล้วไม่เสียแรงที่รอ เป็นกระบะหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่กันเดียว ที่แฟนพี่เนี่ยเชียร์ให้ซื้อ
มันจึ้งมาก
คือไม่คิดว่าตัวจริงมันจะหล่อขนาดนี้ แค่เห็นสเปคเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเป็นรถกระบะที่เทพมาก มันโดนมาก
โช้คตัวนี้เท่าที่ทราบมาเนี่ยเป็นโช้คระบบ Live Valve แล้วก็ตอบสนองของช่วงล่างเนี่ยทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นพวก on-road หรือออฟโรดเนี่ยผมว่าโช้คตัวนี้ทำมานี่ที่สุดแล้วนะ และเป็นระบบไฟฟ้าที่ปรับตามสภาพการขับขี่สุดยอดมากสำหรับ Ford Ranger Raptor ตัวนี้จริงๆ มันสุดยอด
แซนดี้เพิ่งได้ดูรถ Next Gen ของ Ford นะครับ ต้องบอกเลยว่าหน้าตารถทุกคันเลยสวยสุดยอดมากเลยนะครับ และก็ภายในนะครับแซนดี้ประทับใจมากเพราะว่าภายในตอนนี้ทันสมัยคุณภาพดีมีทัชสกรีนใหญ่ ๆ เลยนะครับ Next Gen Ranger ก็แข็งแรงเร็ว และก็คุณภาพดีมากเลยนะครับ
Next Gen Ranger หล่อเท่แรง
เรารอคอยกันมาอยู่แล้วนะครับในการมาของ Next Gen ทั้ง Ranger ทั้ง Everest แล้วก็ Raptor นะครับพอมาเจอคันจริงกับราคาเนี่ยเร้าใจมากนะครับโดยเฉพาะ Wildtrak ตัวนี้นะครับเป็นดีไซน์ที่หลายคนรอคอยกันมาอยู่แล้วสำหรับกระบะ Wildtrak นะครับเพราะว่าเหลี่ยมสันเยอะขึ้นนะครับไฟหน้าที่เป็นแบบ Matrix แอล อี ดี ต่างๆนะครับล้อภายในนะครับหรูหราขึ้นจอกลางขนาดใหญ่นะครับเรียกได้ว่าว้าวมากเลยครับจองเลยครับจองเลยครับ
ครั้งแรกที่ได้เห็นรูปลักษณ์ของ Ford Ranger ตัวใหม่นี้นะคะก็รู้สึกว่าชอบมากเลยเพราะว่าเท่ขึ้นดูสปอร์ตขึ้นนะคะถ้าจะให้นิยามของ Ford Ranger ตัวใหม่นี้นะคะก็อย่างแรกเลยแกร่งแล้วก็ลุยแล้วก็ดูสปอร์ตมากขึ้นค่ะ
ผมรู้สึกว่ามันมันสวยแล้วก็โอเคมากครับ
สัมผัสแรกที่ได้เห็น Ranger Wildtrak ตัวนี้นะครับก็รู้สึกว่าสมรรถนะดียิ่งขึ้นกว่าตัวเก่ามากเลยครับ
รูปโฉมตัวนี้สวยมากครับ
ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นก็อยากให้ทุกท่านลองเปิดใจให้กับ Ford Ranger Wildtrak ตัวนี้ด้วยนะครับแข็งแกร่งมาก
ประทับใจค่ะคืออย่างแรกคือรูปลักษณ์ความสวยงาม
ก็รู้สึกว่ามีความเท่แล้วก็โดดเด่นค่ะสีสันก็สะดุดตาดี
ก็จากความรู้สึกแรกนะครับผมเทคโนโลยีในในของรุ่นนี้นะครับมันก็รู้สึกได้แบบว่ามันได้เอามาทำได้แบบเหมาะสม
สมรรถนะรถแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆของ Ford เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยากให้ลองเปิดใจดูค่ะ
ก็มีความสวยงามครับทันสมัยแล้วก็น่าใช้ ระบบออปชั่นต่างๆที่เพิ่มขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นพวกไฟหน้าไฟท้ายที่เป็นหลอด แอล อี ดี ทั้งหมดจอเครื่องเสียงแอร์หลังระบบต่างๆที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาในตัวรถล้วนแล้วแต่เพิ่มเติมขึ้นมาตามที่ลูกค้าเรียกร้องและต้องการเลยครับคุณจองได้เลยครับไม่ผิดหวังแน่ๆครับหล่อเท่และก็น่าใช้ครับ
สำหรับความรู้สึกแรกที่ได้สัมผัสกับ Ford Everest ใหม่นะครับ Next Gen Ford Everest นะครับเราจะเห็นถึงความดุดันมีความสดใหม่ยิ่งขึ้นนะครับคันนี้ในเรื่องของอรรถประโยชน์ต่างๆเรื่องของการนั่งเรื่องของเจ็ดที่นั่งต่างๆนะครับยังคงเดิมนะครับแต่มีความสดใหม่และมีความดุดันยิ่งขึ้นครับใหม่หมดจดครับ
มันรู้สึกว้าวกว่าของเดิมมากสิ่งที่มันเปลี่ยนไปจากของเดิมเขาเปลี่ยนไปโดยเขาอาศัยจากข้อมูลข่าวสารจากผู้ใช้งานทั่วโลกการใช้งานการจับสัมผัสหลายๆอย่างมันดีขึ้นมันดูสบายขึ้นมันเจ๋งมาก
เอเวอเรสต์ใหม่เนี่ยก็คือดูล้ำสมัยนะครับดีไซน์เนี่ยไม่เหมือนเดิมสวยงามขึ้นดูหรูแล้วก็ดู luxury ขึ้นครับ
เท่ดุดันค่ะ
สวยล้ำเยี่ยมครับ
มีความรู้สึกว่ารถใหญ่ค่ะเหมาะสำหรับครอบครัวข้างในเนี่ยถ้าลองเข้าไปนั่งแล้วก็จะรู้สึกว่าน่าจะนั่งสบายค่ะ
ใหญ่ดีสบายดีครับ
ถ้าเราได้สัมผัสเขาแล้วเนี่ยก็น่าจะรู้สึกว่ามันเหมาะกับครอบครัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็เป็น พี พี วี เนาะที่ว่าน่าจับตามองรุ่นหนึ่งเลยเนาะเพราะว่ามันเปลี่ยนแบบโฉมใหม่ทั้งหมดเลย all new อะไรเงี้ยพวกไฟหน้าพวกฟังก์ชันข้างในอะไรเงี้ยนะโดยเฉพาะทั้ง Everest แล้วก็เจ้า Raptor ก็น่าจับตามองมันใหญ่มาก
สัมผัสแรกที่ผมได้เจอนะฮะกับ Everest Next Gen ล้ำสมัยทั้งการออกแบบทั้งภายนอกและภายในนะฮะแม้แต่ระบบเบรกที่ใช้เป็นระบบไฟฟ้าอยากเชิญชวนสมาชิก Everest Club Thailand และก็สมาชิกที่ขับ Everest ทั่วประเทศนะฮะมาลองสัมผัสกับ Everest Next Gen ตัวนี้นะฮะจะประทับใจตั้งแต่แรกเจอเลยครับล้ำแกร่งทันสมัย